What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีเจอเทพพิกรประจำวันเสาร์ที่ 16 เดือนมีนาคมนะครับทองคำนะฮะสัปดาห์ผ่านมานะครับค่อนข้างจะสวยงามจริงๆครับทองคำเนี่ยปิดลงมาอยู่แถวบริเวณเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ2155 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทองคำปิดเป็นแท่งแดงแค่ไม่ถึงครึ่งของแท่งเขียวเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณของสัญญาณกระทิงอยู่นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะปิดเป็นแท่งแดงเกินแท่งเขียวของสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยทองคำในสัปดาห์หน้าจะสามารถขึ้นต่อหรือจะพอแค่นี้คลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
สวัสดีครับสำหรับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยทองคำถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ หลังตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงต่อไป หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อสูงเกินคาดในรอบสัปดาห์นี้ สัญญาทองคำถูกกดดันจากการที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ซึ่งลดความน่าดึงดูดของทอง โดยทำให้สัญญาทองคำมีราคาแพงขึ้นสำหรับผู้ถือครองสกุลเงินอื่นๆ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นหลังการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาสูงเกินคาด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญหนุนให้เฟดคงอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการเอาไว้ นอกจากนี้สัญญาทองคำยังปรับตัวลดลงหลังจากทะยานขึ้นอย่างมากในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา บรรดานักลงทุนจับตาการประชุมเฟดในวันที่ 19-20 มีนาคมที่จะถึงนี้ โดยล่าสุดทาง Fed Watch Tool ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 99% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25-5.50% ต่อไปในการประชุมสัปดาห์หน้า นอกจากนี้นักลงทุนจะรอฟังถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาเวล ประธานเฟดในการประชุมเฟดสัปดาห์หน้าด้วย รวมทั้งคาดการอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้การปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในปีนี้ ไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีกันต่อครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับเราอยู่กับช่วงบอสแคสถึงไรบ่ายเทพพยากรณ์ครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์ผ่านมานั้นเห็นไหมครับว่าทองคำนะฮะปิดเป็นแท่งแดงไม่ถึงครึ่งแท่งเขียวเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะและนี่คือภาพปลายสัปดาห์ภาพแรกนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นมีแรงเทขายค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะฮะบ่งบอกว่าสัญญาณตอนนี้ยังคงเป็นสัญญาณของสัญญาณกระทิงอยู่นะฮะทองคำเมื่อสัปดาห์ผ่านมานะฮะได้ขึ้นไปสูงสุดแค่บริเวณ 2,194 เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะและปิดจบเมื่อคืนเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2,155 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำยังคงสวยงามเหลือเกินฮะยังเป็นสัญญาณของสัญญาณกระทิงอยู่นั่นเองนะครับเมื่อเราเนี่ยขีดเส้นสีองศาพาเพอแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีแดงเนี่ยตามวงสีแดงทั้ง3วงนะครับวงบอกว่าทองคำเนี่ยแนวนั้นเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะเมื่อขีดเส้น trend line มาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะได้เป้าอยู่ที่บริเวณ 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้นสีเขียว2เส้นเห็นไหมครับว่าเส้นสีเขียว2เส้นนี้เป็นแนวรับและแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงของทองคำในรายสัปดาห์มากๆนะฮะเมื่อเราทำการขีดเส้นสีเหลืองนะฮะ range การขึ้นของทองคำนะฮะเสร็จปั๊บเนี่ยเรากด Shift Control นะฮะแล้วก็ไปวางแปะบนเส้นสีเขียวด้านบนนะฮะเป็นเส้นสีขาวนะฮะเห็นไหมครับว่าเป้าจะได้เป้าเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะคืออยู่ที่บริเวณ 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับเห็นไหมครับว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะทั้งรายสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นขนาน2เส้นนะฮะ range ความสูงของการขึ้นรวมถึงแนวต้าน4องศาของทองคำในรายสัปดาห์ก็เป้าอยู่ที่บริเวณ 2,270 เหรียญพอดีเป๊ะมองว่าสัปดาห์หน้านะฮะเป้าในการขึ้นของทองคำเนี่ยขอย้ำว่ายังเป็นสัญญาณของกระทิงอยู่นั่นเองนะฮะย่อควรจะดักซื้อนะฮะเป้าในการทำกำไรของสัปดาห์หน้าอยู่ที่บริเวณ 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ ตอนนี้ครับหรือกับทองคำรายสัปดาห์ในภาพที่2นะฮะเห็นไหมครับว่าภาพนี้เนี่ยค่อนข้างสวยงามจริงๆฮะเห็นไหมครับว่าทางเราเนี่ยได้ตี channel ของการขึ้นของทองคำในรายสัปดาห์นะฮะด้านล่างเนี่ยเป็นเส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นแนวรับของทองคำรายสัปดาห์ถึง2ครั้งนะฮะและด้านบนเส้นสีเหลืองกด shift ขึ้นไปเนี่ยก็เป็นแนวต้านของรายสัปดาห์ถึง3ครั้ง4ครั้งเช่นเดียวกันมองว่าเส้นสีเขียวแนวนี้ขอย้ำนะฮะว่าเป็นแนวรับสำคัญนะฮะที่ทางเราเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการเข้าดักซื้อแบบจัดเต็ม max นะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,080 เหรียญถึง 2,090 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้มาเมื่อไหร่ทางทีมเราจะซื้ออย่างเต็ม max นะฮะเพราะทองคำภาพรวมของสัปดาห์นั้นเป็นขาขึ้นอย่างเต็มที่แล้วนะฮะและสัปดาห์ผ่านมานั้นนะฮะเห็นไหมครับว่าเป็นแท่งแดงค่อนข้างที่จะเล็กน้อยเองนะฮะเป้าในการขึ้นของสัปดาห์หน้านะฮะเมื่อเราตีเสียองศานะฮะเส้นสีเหลืองครับว่าก็จะได้เป้าใกล้เคียงกับภาพเมื่อกี้เลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,240 เหรียญถึง 2,250 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้ทองคำเนี่ยน่าจะขึ้นชนได้ไม่ยากเลยนะฮะและเป้าเนี่ยก็อยู่ที่บริเวณ 2,240 เหรียญ 2,250 เหรียญ 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นเป้าการขึ้นของทองคำใน 1-2 สัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ตอนนี้ครับดูกราฟทองคำในกราฟราย day นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามจริงๆฮะแสดงว่าทองคำเนี่ยได้ปรากฏเป็นลิ่มแล้วนะฮะแท่งเทียนทั้ง 6 แท่งนะฮะที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับว่าค่อนข้างจะ sideway อย่างสวยงามเหลือเกินครับมองว่าทองคำนะฮะถ้าเกิดทองคำหลุดเส้นสีเขียวลงมานะฮะทองคำเนี่ยก็จะถูกปรับฐานค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,080 เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นเป้าดักซื้อของทีมเราเลยนะฮะถ้าเกิดหลุดเส้นสีเขียวลงมาเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงเลยลุ้นนะฮะถ้าเกิดใครไม่มีของนะตกรถนะฮะลุ้นให้หลุดเส้นสีเขียวนะวันจันทร์เปิดตลาดมาเนี่ยสัปดาห์หน้าเขาจะเป้าอยู่ที่บริเวณ 2,080 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ว่าถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะสามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองไปได้อยู่ที่บริเวณ 2,182 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดทองคำเนี่ยปิดเหนือ 2182 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะทองคำเนี่ยก็จะไปต่อเป้าที่เราให้ไว้เมื่อภาพถัดมานะฮะรายสัปดาห์นะครับก็อยู่ที่บริเวณ 2,250 เหรียญถึง 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะฮะมองว่าบริเวณ 2182 แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในภาพราย day นะฮะเพราะถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยทองคำเนี่ยก็จะทำเป้ารายสัปดาห์อยู่ที่บริเวณ 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ และภาพนี้ฮะเป็นกราฟราย day ในภาพที่2นะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานะฮะได้ขีดเส้นสีขาวซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะค่อนข้างมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะฮะถ้าเกิดทองคำหลุดเส้นสีขาวเนี่ยก็จะมีโอกาสปรับฐานแบบรุนแรงไปบริเวณ 2,080 เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยนะฮะแต่ว่าทางทีมเรานะฮะสังเกตดูดีแล้วนะเห็นไหมครับว่าทางกราฟเทคนิคนั้นกราฟเนี่ยมี high ที่สูงขึ้นนะฮะคือยกฐานสูงขึ้นนะฮะแต่ว่า RSI เนี่ยได้ขัดแย้งกันนะฮะคือมี lower low ที่ต่ำกว่าบ่งบอกว่าสัญญาณแบบนี้เนี่ยระวังนะฮะฝั่งขายนะฮะอาจจะเป็นสัญญาณของสัญญาณ Hidden Bullish Divergence นะฮะสัญญาณนี้อาจจะเป็นสัญญาณของ Hidden Bullish Divergence นะฮะที่ขัดแย้งกันระหว่างกราฟที่ยก high ตามรูปศรสีแดงด้านบนไหมครับว่ากราฟเนี่ยยก high สูงกว่านะฮะแต่ว่า RSI เนี่ยมี lower low ที่ต่ำกว่าอาจจะเป็นสัญญาณของสัญญาณ Hidden Bullish Divergence นะฮะถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณวันจันทร์ตลาดมาเนี่ยสามารถที่ยืนบริเวณ 2,182 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะขึ้นต่อแบบแรงๆเลยนะฮะจะไป 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดวันจันทร์เปิดตลาดมาเนี่ยหลุดเส้นสีขาวมาเนี่ยทองคำเนี่ยก็จะปรับฐานนะฮะดังนั้นเนี่ยวันจันทร์เปิดตลาดมาต้องรุ้นว่าทองคำนะจะสามารถยืนผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองอย่างภาพเมื่อกี้ได้หรือเปล่านะฮะถ้ายืนผ่านไปได้นะฮะก็ลุ้นว่าให้ยืนเหนือบริเวณ 2,182 เหรียญต่อทรอยออนซ์ให้ขึ้นไปได้นะฮะถึงจะสามารถไปหาเป้าบริเวณ 2,270 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกับราย4ชั่วโมงนะฮะภาพนี้เนี่ยแหมสวยจริงครับภาพนี้นะเราส่งให้กับสมาชิก VIP พิเศษของเรานะตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะฮะเห็นไหมครับว่าเราบอกว่าให้เปิดดักขายบริเวณวันศุกร์ผ่านมานั้น 2170ฮะและก็ขึ้นไปพอดีเป๊ะเลย 2170บริเวณเส้นสีขาวตามวงกลมสีเหลืองนะที่ทางทีมเราวงกลมไว้นะเห็นครับว่า 2170 เส้นสีขาวตามยอดนั้นเนี่ยเป็นจุดดักขายของทีมเราทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะฮะทำกำไรได้วันหนึ่งหลายๆรอบเลยนะฮะและนี่ฮะตอนนี้ทองคำนะฮะได้อยู่ที่บริเวณ 2,156 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำในราย4ชั่วโมงรายย่อยๆนั้นถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดบริเวณ 2153 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ทองคำนะก็จะไม่สวยแล้วนะในฝั่งของขา buy หรือฝั่งขาขึ้นนะฮะฉะนั้นนะวันจันทร์เปิดตลาดมาเนี่ยรุ้นนะครับว่าทองคำต้องยืนเหนือบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ให้ได้และต้องผ่านลิ่มบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ไปให้ได้เช่นเดียวกันฮะแนวต้านสำคัญของลิ่มเส้นสีขาวถัดไปนะฮะก็จะหลั่งลดลงมานะเหลืออยู่ที่บริเวณ 2,167 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดยืนเหนือ 2167 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ทองคำก็จะมีโอกาสกลับกลายเป็นขาขึ้นครับฟันธงครับแต่ถ้าไม่ได้นะฮะทองคำนะก็จะลงมาอยู่ที่บริเวณ 2,130 เหรียญถึง 2,111 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงเช่นเดียวกันครับ และตอนนี้ฮะหรือกับทองคำในราย4ชั่วโมงภาพที่2นะฮะทางทีมเรานะฮะได้สร้าง channel การขึ้นของทองคำในราย4ชั่วโมงไว้บริเวณเส้นสีเหลืองไหมครับว่าอีกแนวหนึ่งที่เป็นแนวสำคัญนะนอกจาก2153แล้วนี่อีกแนวหนึ่งก็คือ2147แนวนี้2153 2147ถ้าทองคำจะขึ้นต่อขอย้ำว่าห้ามหลุดเด็ดขาดนะฮะเพราะถ้าทองคำหลุดแล้วเนี่ยก็จะหลุดลงมายาวๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าทองคำไม่หลุดนะฮะเป้าในการขึ้นของทองคำนะในการชมหลายๆรอบแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณรอบถัดไปนะฮะ2198 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองด้านบนมองว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดไม่หลุด 2153 2147 เป้าในการขึ้นในการทะลวงของทองคำนะก็จะอยู่ที่บริเวณ 2198 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ แต่ท่านใดนะฮะอยากให้ทีมงานชีพกรเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านทองคำนะฮะโทรมาเบอร์นี้เลยครับ02 287 177นะครับทางทีมเรานะยินดีนะฮะที่จะช่วยเหลือทุกท่านเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจทองคำนะอย่าลืมครับใช้กดสมิธครับเพราะเราคือผู้นำด้านการลงทุนทองคำครับผมโชคดีบูลที่ไปก่อนสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.